สวัสดีค่ะ พบกับมิวอีกแล้วค่ะ วันนี้มิวก็พาน้องใหม่มารีวิวอีกเช่นเคยนะคะ คราวนี้จะเรียกว่าน้องใหม่ดีไหม ไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่นะคะ แต่ออกแพ็กเกจใหม่นั่นเอง ไปดูเลยดีกว่าว่าคือตัวอะไรค่ะ ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือ ตัวนี้ค่ะ SOLA BB Cream ผสม Primer นะคะ หรือที่เรียกว่า SOLA BB Primer SPF 50 นะคะ PA บวกบวกตัวนี้นะคะ เขาออกมาในรูปแบบซองเรียบร้อยแล้วนะคะ พกพาง่ายแล้วก็ ราคาประหยัดนะคะ คือสังเกตไหมช่วงนี้ ผลิตภัณฑ์ทั้ง BB ครีมหรือว่าเป็นพวกสกินแคร์หลายตัวที่ออกมาเป็นหน้าตาซองแบบนี้ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะมิวว่ามันกำลัง เหมือนกำลังเหมาะกับพฤติกรรมของผู้บริโภคเนาะพกพาสะดวกด้วยนะคะ อย่างนี้อย่างซองอย่างเงี้ยค่ะ บรรจุทั้งหมดเนี่ย 10 มิลลิลิตรนะคะ ราคา 49 บาท คือจับต้องได้ทุกคน แล้วก็อย่าง ตัวโซระเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้มิวก็ยังไม่เคยได้ลิ้มลองเนาะพอออกมาในซอง 49 บาทมิวก็เลยได้มีโอกาสได้ไหนเอามาลองดูซิไงค่ะ ก็ ถือว่าเหมาะเลยสำหรับถ้าใครอยากจะลองค่ะว่าเหมาะกับผิวเราไหมสีหรือว่าเนื้อเป็นยังไงชอบไหมอะค่ะ เอาเป็นว่ามิวเป็นตัวแทนนะคะของสาวๆแล้วกันนะคะที่จะแกะใช้แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก เนื้อผลิตภัณฑ์แล้วกันนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ SOLA BB Primer ค่ะเขาเป็นการรวมตัวของ BB และ Primer นะคะ หลายๆคนเนี่ยยังคงสงสัยว่า Primer คืออะไรเราใช้ยังไง เอาเป็นว่าตัวนี้ ทำให้เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยแล้ว เพราะว่า มันเป็น 2 in 1 เพื่อนๆก็ใช้ได้เลยเงี้ย รวมตัวเป็น BB ก็คือปกปิด Primer ก็คือจะช่วยอำพราง ช่วย ปกปิดรูขุมขนนะคะ แล้วก็ควบคุมความมันเนาะ และอย่าง ตัวนี้ก็มีกันแดดให้ด้วยถึง SPF 50 นะคะ เนื้อสัมผัสแรกนะคะ ค่อนข้างที่จะ ไม่หนืดอะค่อน ไม่หนืดไม่เหนียวนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ มีกลิ่นหอมปกติ BB ครีมจะค่อนข้างกลิ่นแบบ ชัดเจนแบบกลิ่นแนวน้ำมันน้ำมันแต่นี้ค่อนข้าง อันนี้หอมแต่ไม่แรงนะคะ รู้สึกว่าไม่ได้แนวแบบ โอ้โหน้ำหอมฉุนเลยอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นเนาะแล้วก็สำหรับสีนะคะก็ BB เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบเข้ากับหลายๆสีผิวในระดับหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคนผิวขาว ออกไปทางขาวเหลืองแล้วก็ผิวสองสีเนี่ยผิวก็ยังคงใช้ได้เนาะเดี๋ยวมิวลอง นวดให้ดูก่อนนะคะ เขาก็จะค่อยๆแบบ เหมือนซึมเข้าไปในผิวค่อยๆเนียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัว BB ครีมก็จะมีความปรับสีผิว เราขึ้นมาให้แบบสว่างขึ้นมา 1-2 ระดับอยู่แล้วนะคะ ตาม ทั่วๆไปใช่ไหมคะ นี่ก็โอเค ไม่ได้โดดอะไรมาก แต่ว่าปรับผิวให้เรียบเนียนสีสม่ำเสมอเลย แล้วก็ปกปิดค่อนข้างดี ยังไงเดี๋ยวมิวลองลงที่หน้าให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรใหม่ ด้วยนะคะ ก็คือพัฒนามา แล้วอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็บรรจุในซองนี้ เพื่อนๆก็จะได้ใช้ ของใหม่ ทั้งสูตรใหม่ทั้งแพ็กเกจใหม่ แต่แพ็กเกจอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ยากนิดนึงเนาะ อาจจะเลอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาเปลี่ยนเป็น จุก อะไรแบบนี้น่าจะดีนะคะ ที่มันแบบ มีฝาปิดมีอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราจะลองลงข้างหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เกลี่ยง่ายมากเลยอะ แล้วกลิ่นดี นี่เป็นครั้งแรกที่เคยใช้ของโซลานะคะ หลังจากที่ได้ยินชื่อเสียงเขามานานแล้วแหละ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ลอง อย่างที่บอกพอออกเป็นซองก็แบบ ใช่ป่ะเพื่อนๆ เราก็แบบ อยากลอง ในการแบบ อยากลองในขณะที่เราแบบ จ่ายไม่แพงด้วยอะไรเงี้ย นี่มิวใช้เป็นนิดเดียวมากๆนะคะ ก็ทั่วใบหน้าแล้ว ในระดับหนึ่ง แต่มิวรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆต้องการให้มัน ปกปิดเพิ่มขึ้นน่ะ สามารถบิวขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งได้เลย เพราะว่าในการสัมผัสตรงเนี้ย มันซึมไปแล้วนะคะ มันไม่มีความรู้สึกแบบ กองหนาๆอยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นมิวคิดว่าเวลาเราเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ย ไม่น่าจะเกิด การแตก การ ไม่น่าจะแตกนะคะ แล้วก็ไม่น่าจะเป็นรอย อะไรนะคะ เรียบร้อยแล้วทั้งหมดสองข้างนะคะ ก็ตรงที่มีริ้วรอยไปก็พยายามเหมือนบิ้วมันขึ้นมานะ ได้ในระดับหนึ่ง แต่โดยรวมอะ อำพรางรูขุมขนเพื่อนๆดูดิ ดีมาก รู้สึกแบบ เป็นสิ่งแรกที่เห็นและประทับใจขึ้นมาเลยแบบ เฮ้ย ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ดีขนาดนี้นะคะ ในราคา 49 บาท และส่วนรอยดำ โอเค ปกปิดรอยดำได้ดีกว่ารอยแดง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำได้ไม่ดีในรอยแดงนะคะ เพราะว่า อย่างตรงเนี้ยที่ยังเห็นอยู่เนี่ย มิวว่ามันเกิน limit ไป <laughs> คืออันนี้ค่อนข้างเป็นสิวอักเสบนะ มิวว่าส่วนนี้ก็คือใช้คอนซีลเลอร์ได้ แต่จริงๆอะร่องจมูกหรือว่าบางจุดก็แดงนะคะ ก็ยังแบบ corrective มันได้ค่อนข้างดี ดีเลยทีเดียวอย่างเงี้ย ดูดิ ร่องจมูกไม่แดงละ ใต้ตา ในสำหรับคนที่ไม่ได้ช้ำมากนะคะ แต่มันก็ต้องมีคล้ำตามวัยใช่ปะ ก็โอเคได้ดี มันก็ฟูขึ้นมา เห็นว่า กระจายแสงได้ค่อนข้างดีค่ะ ก็ถ้าถามว่าให้3ผ่านไหมก็ ให้2ครึ่งนะคะ อีกครึ่งก็ติดอยู่ตรง แพ็กเกจนั่นแหละ ถ้าพกไปไหนก็อาจจะยากนิดนึงเนาะ มันอาจจะเลอะเทอะอะไรเงี้ย เลอะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สำหรับราคาและคุณภาพมันแบบ อย่างที่บอกมันเกิน beyond ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะอย่างที่ทำให้เห็นเนี่ยแหละ ก็อย่างที่ เห็นเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ งั้นขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ